สวัสดีครับผมทุกคนคลิปวิดีโอนี้ผมพามาดู การซ่อม เพลาข้างแล้วกันนะครับผม ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าฮับใหญ่นะครับผม หรือว่าถ้าเป็นตัวแบบรถญี่ปุ่นเขาจะเรียกเป็นเพลาข้างเนาะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นชุดเฟืองแบบนี้เลยนะครับ หลายคนกังวลนะครับผมที่จะใช้รถจีนนะครับที่มันเป็นฮับใหญ่แบบนี้นะครับ ผมเองก็กังวลเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผมก็เคยเห็นคนที่เขาใช้รถรุ่นนี้มา แล้วก็ เห็นว่ามันก็มีความยุ่งยากอยู่พอสมควรนะครับผมแต่สำหรับคนที่ซ่อมเป็นทำเองเป็นแล้วก็มีช่างเฉพาะตัวอยู่แล้วเนี่ยอาจจะ ไม่ได้มีความกังวลเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับผมแล้วผมก็ยังมีความกังวลอยู่นะเพราะว่าอะไรแต่ละตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างที่จะแปลก ตาอยู่พอสมควรนะครับมันไม่เหมือนเป็นฮับเล็กนะที่เป็นเพลาข้างเสียบเข้าไปเนาะ อันนี้มันจะเป็นแบบเฟืองหลายตัวมากๆนะครับกลไกการทำงานมันดูซับซ้อนนะครับ อันนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะเปลี่ยนเฟืองตัวนี้นะครับ เพราะว่าเฟืองตัวนั้นมันแตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนของเขานะครับผมว่าเขาน่าจะมีเทคนิคอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวรอดูตอนที่เขาถอดตัวนี้ออกมานะครับ เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นเทคนิคบางอย่างที่เขาใช้ในการเปลี่ยนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาใช้แผ่นเหล็กแบบนี้มานะครับผม แล้วก็เอามาประคบผมเข้าใจว่าข้างในในเฟืองเนี่ยมันจะเป็นลูกปืนนะครับลูกปืนที่แบบเรียงตัวกันนะแล้วเขาใช้ดูวิธีครับเอาบูทอีกตัวหนึ่งมาทาบแล้วก็ บีบบูทอีกตัวหนึ่งลงไปนะครับนี่ครับแบบนี้ครับ แล้วก็ลูกปืนมันก็ยังจะอยู่นะครับผมดังนั้นเขาก็เปลี่ยนเฟืองตัวใหม่เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ผมเข้าใจว่ามันเป็นเทคนิคที่ขั้นตอนในการสำคัญมากๆเลยนะในการที่จะเปลี่ยน เฟืองตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ แล้วก็สวมเข้าไปครับแล้วลูกปืนมันก็จะอยู่ในบูทเรียงตัวกันเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนเฟืองตัวที่มันแตกออกเห็นไหมฮะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นช่างหรือกูรูหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่า เท่าที่ผมดูแล้วผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยที่เขาต้องทำด้วยความระมัดระวังมากๆเลยนะครับผม ถ้าใครมีประสบการณ์หรือว่ามีใครที่แบบ ทำตรงนี้อยู่ก็สามารถเอามาแชร์ลง ความคิดเห็นได้นะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆนะครับ คนที่อยากจะใช้รถตัวนี้อยู่เนี่ยผมว่าเชื่อว่าก็ยังมีอีกเยอะนะส่วนตัวผมเองผมก็ชอบนะครับผมเพราะว่าผมชอบตรงที่ว่ามันมีน้ำมันออกมาเลี้ยงโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนจระบีล้อบ่อยๆนะครับผม แต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยน จระบีล้อเนี่ย ทุกๆประมาณ 100,000 โล หรือว่าก็ 120,000 โลอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นล้อหน้า ก็จะต้องเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลตามที่กระป๋องจระบีเขาบอกเอาไว้นะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ เสร็จนะครับผมประกอบเรียบร้อยนะครับ ดูครับจากการประกอบนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีแหวนเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ใส่เฟืองตัวนี้เข้าไป เฟืองตัวนี้น่าจะมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ นี่เขาใส่เข้าไปเนี่ยแหวนตัวที่1ตัวที่2แล้วก็ใส่อะไรอีกก็ไม่รู้นี่ครับ ใส่เข้าไปนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยทำไมมันใส่แหวนอะไรเยอะแยะขนาดนี้นะครับผม เองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ มันเป็นการทำงานที่แบบซับซ้อนมากๆเลยนะครับ นี่ครับก็ประกอบเข้าไปนะครับผม พอประกอบตัวนี้เข้าไปปิดฝาตัวนี้ก็สามารถเติมน้ำมันได้นะครับ ผมก็เคยเห็นพวกพี่ๆที่เขาใช้รถรุ่นนี้กันนะครับ แล้วก็เห็นเขาใช้ผ่านตามานะ ก็มีทั้งคนบ่นมั่งไม่บ่นมั่งนะครับผม ส่วนเรื่องอะไหล่ผมว่ามันคงไม่ได้หายากแล้วแหละนะครับผมทุกวันนี้ร้านอะไหล่รถจีนนี่ก็ มีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับตอนนี้ ถ้าอะไหล่ตัวไหนไม่มีก็สามารถสั่ง จากจีนเข้ามานะครับผมผ่านทาง ร้านอะไหล่ก็ได้หรือไม่ก็ผ่านทางแอปได้นะครับช่วงนี้เนาะก็ประมาณนี้ครับผม